สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะแอนสิมาเฮ็ด หมูย่างตะไคร้นะคะก็เป็นนี่นะคะเป็นเนื้อหมู นะคะแอนกะสิใส่ซ้อนนะคะ จิ้มไปก่อนนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มนะคะจิ้ม แล้วก็ตะไคร้นะคะแอนใส่เป็นตะไคร้สับนะ ซื้อสำเร็จมาจาก ตลาดร้านเอเชียนะคะ ใส่พอประมาณเนาะค่ะ แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ อย่าลืมนะคะทุกๆครั้งที่สิใส่น้ำมันมะกอกให้ศึกษานะคะ อันใดกินสดได้อันใดผ่านความร้อนได้นะคะให้ศึกษาซะก่อน นะจ๊ะ ต้องระวังนะคะ Extra Virgin นี่กินสดได้นะคะแต่ผ่านความร้อนบ่ได้ ค่ะแต่ว่าพริกไทยดำค่ะ Black Pepper นะคะใส่ไปจ้ะ แล้วก็ เกลือนะคะซอสนะคะ ใส่ไปจ้า มีแค่นี้นะคะเครื่องปรุงของแอน นะคะแล้วแอนก็สิหมักไว้สักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ หมูก็หมักได้ที่แล้วนะคะ กะตอนนี้ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแอนใส่เป็นกระทะนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นแอนสิเฮ็ดน้ำซอสนะคะ ย่างไปจนสุกนะจ๊ะ เดี๋ยวมากลับด้านจ้ะ จะย่างต่อไปจนว่าหมูสุกนะคะเดี๋ยวเราเอาไปหั่นกันค่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำซอสกันนี่นะคะ แอนเอาออกไว้ถ้าเอามาหั่น เพิ่มน้ำลงไปนะคะ แล้วแอนใส่ เทอริยากินะคะเป็นแบบ เหนียวเหนียวนะคะลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เกลือ พริกไทยจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยนะคะ กะบ่จักหน่อยนะคะ กะจักหน่อยนั่นแหละค่ะกะบ่ถึงกับหลายคักนะคะ แล้วก็แอนใส่เป็นน้ำส้มสายชูเป็นแบบของสลัดนะคะนี่นะคะ บ่มีกับบ่ใส่นะคะบ่ใช่ปัญหานะคะใส่เป็นบักนาวเป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้นะคะ แอนสิใส่ พริกไปนิดนึงนะคะพริก เพิ่มความ เผ็ดไปนิดนึง นะคะ สัญญาณบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จ ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงค่ะนะคะ กาเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เป็นแบบเอาเป็นน้ำราดนะคะน้ำแบบน้ำสลัดโฮมเมดนะคะ ใส่ได้นะคะใส่ได้เลยล่ะ เสร็จนะคะแอนเอาหมูลงแอนหั่นแล้วเอาหมูลงมา ชุบในนี่นะคะ นี่นะคะสลัดแอนก็จัดไปเรียบร้อยนะคะ จัดไปค่ะอยากจัดจังใดก็จัดไปนะคะ มีความสุขในการจัดแบบใดก็จัดได้เลยนะจ๊ะ บ่ใช่ปัญหานะคะเม็ดงานะคะแอนคั่วไว้เรียบร้อย สิเอาสไตล์เอเชียเอเชียนะคะ เสร็จสิ้นนะคะ สลัดหมูย่างตะไคร้นะคะ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปกินนำกันจ้า สวัสดีจ้า สลัดค่ะ อาหารสุขภาพนะคะบ่มีหมูก็เอาเป็นไก่นะคะ
Pretty cup.
บ่มีไก่ก็เอาเป็นหมู <laughs> เอาเป็นหยังก็ได้ค่ะซีฟู้ดก็ได้นะคะ
What is the sauce?
I just make homemade.
Mm.
ลูกแอนเพิ่นมากินจังเสียเป็นผลไม้บ่มีเนื้อสัตว์ก็ได้นะลูกแอนอ๋อเฮ็ดเป็นเต้าหู้ก็ได้นะคะพกโอเค You say you want for lunch?
Mm-hmm. You're right. Avocado expensive. $3 each.
Mm-hmm. You buy a lot.
Huh? You like?
But if you buy like this, you need to buy in the bag
Mm.
packet. Save more money. หมักอะโวคาโดจ้ะ แพงช่วงนี้ แพงอีหลี หน่วยหนึ่งตั้ง3เหรียญ
Dad, can I have a shower?
เนาะ
Mm.
Yeah. Wow.
Why not?
Spicy, Owen?
A bit.
Yeah, a little bit.
ใส่พริก ลืม Oh, I soak in the salt. I go to take. Not soak in the salt. Where you going?
I'm just gonna go to the laundry. What?
Is he looking through the hole or is he going, oh, my life is...
No, he's dabbing.
He's what?
<laughs> Dabbing.
Oh.
<laughs> That.
มาแจกกินนำกันลืมเอิญ อาหาร เรียกว่า อาหารไดเอทอาหารสุขภาพก็ว่าไปนะคะ
Did you use up the blueberry?
อืม
Yeah, good. They're only good for about 3 days. After that day.
3 days?
4 days.
ผักผลไม้มันหลายเนาะก็เลย หาแนวเฮ็ดกิน เพราะบ้านเราซื้อมาไว้หลาย
About a week.
We already eat today. But good.
อืม I love oven. You have a good day in school?
Mm-hmm.
And you?
I had a good day in school too.
At work? It's cold, very cold.
Yeah, it was cold this morning.
Oi.
Blueberry a little bit sour. มาบลูเบอร์รี่ส้มจักหน่อยบ่แม่นหนามัน เนาะ
A lot of them are red.
Yeah. They had a ton of them. There's boxes of these. I picked the best one I could find.
What?
They have boxes like that. Hundreds of them. Cheap.
Cheap?
$5 for that.
$5 cheap.
Blueberry?
Small.
What was it? $5? $3.
Very small.
$2.99. It's usually double. Usually $6.
หน้านี่ผลหมากรากไม้ผักอิหยังกับแพง ไปแล้วนะจ๊ะก็เป็นอาหารมื้อง่ายๆเนาะค่ะเนาะมื้อเบาๆ กินหนักๆมาหลายมื้อแล้วกินเบาๆบ๊ายบาย <laughs> มีแต่ผู้ยุงยุง
So cute.
<laughs> พ่อบ้านกะ
My guppy face wife.
แก้มใหญ่
สวัสดีครับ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  Your face. It's nice. Cute. No, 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 not finished.
<laughs>
Guppy face. Ooh, so cute.
และจ้าขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนนะจ๊ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
No.
เอาบักลาบ๊ายบายนะเว้ยบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
Swadee Cup. And please subscribe for my mom's channel, Hannah Hancock. Thank you. And Bugs is staring at me. Bye bye.
อืม
Why?
Bugs is staring.
What he do?
He always stares at me.
<laughs> นั่งอยู่เนี่ยนั่งเป็นผู้รู้ผู้ดีอยู่นี่ละบักลามันหนาวจ้ะพ่อบ้านก็เลยเปิดเตาผิงนะคะฮ้อนเลยบัดนี้นั่งอยู่เนี่ยฮ้อนหลังฮ้อน คุณนะบ่หนีเด้ นางเป็นคนหูผู้ดีคุณนะ เอา มันว่าแต่เห็นกล่องมันแล่นหนีโลดเด้ลูกซ้ายหลาน เอา bye bye นะไว้ลูก bye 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 ครับ bye bye
<coughs> ได้ได้ได้